สวัสดีครับผมวันนี้ครับครูไก่ Entertain นะครับก็จะได้ออกมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ภาคคอนะครับ ในการสอบสัมภาษณ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ในวันนั้นนะครับก็ต้องไปแต่เช้านะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับการแต่งกายต้องบอกว่าต้องภูมิฐานสุดๆเลยครับ ใส่สูทผูกไทนะครับให้เรียบร้อยนะครับไปถึงแล้วนะครับก็ ไปนั่งรอนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของเขตนะครับก็จะเรียกนะครับรวมแล้วก็ลงชื่อนะครับหลังจากนั้นก็ จะมีนะครับท่านผู้อำนวยการเขตนะครับได้ มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ พูดนะครับเกี่ยวกับ การสอบสัมภาษณ์นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ตามลำดับเลยนะครับ ในการสอบสัมภาษณ์รองผู้อำนวยการสถานศึกษาใน การสอบ ปี 2567 นะครับ ใช้ระยะเวลา ประมาณคนละ 5 นาทีนะครับคนละ 5 นาที สำหรับผมนะครับคำถามแรกเลยนะครับที่ท่านคณะกรรมการนั้นได้ถามนะครับ พอเปิดประตูเข้าไปนะครับท่านคณะกรรมการก็จะได้ทักสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับ เราก็ สวัสดีครับนะครับแล้วก็ท่านกรรมการก็จะให้เรานั่งลงนะครับแล้วก็ขอบคุณครับนะครับแล้วก็ นั่ง อย่างสง่านะครับตามผู้บริหารเลยนะครับ ท่านกรรมการก็จะยิงคำถามแรกมาเลยนะครับ ขอให้แนะนำตัวนะครับ ตามที่เราซ้อมมาเลยนะครับก็แนะนำตัวนะครับพอสังเขปนะครับให้แนะนำตัวพอสังเขปนะครับให้ท่านได้ดูว่าพอสังเขปนะครับเพราะว่าเรามีเวลาแค่5นาทีนะครับผมก็ได้แนะนำตัวไปนะครับก็พอสังเขปนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ตำแหน่งนะครับวิทยาฐานะนะครับ การประวัติ การศึกษาประวัติการทำงานนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านคณะกรรมการท่านที่2ก็ได้สอบถามคำถามต่อไปนะครับ ทำไม ถึงอยากมาเป็นผู้บริหารนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าครับว่าท่านผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ ทุกท่านนะครับก็ต้องเตรียมคำถามนี้ไปนะครับซ้อมไปแล้วก็เราก็ตอบได้ทันทีเลยนะครับทำไม ถึงอยากมาเป็นผู้บริหารนะครับ นี่ผมก็ได้ตอบนะครับเนื่องจากว่าผู้บริหารนะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดนะครับและที่สำคัญคือผมนะครับอยากจะช่วยเข้าไป พัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ไปช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษานะครับและที่สำคัญนะครับก็ เป็นความใฝ่ฝันเนาะนี่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านนะครับ คงจะเตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับคำถามที่3ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเลยครับ ตัวนี้ไหวพริบปฏิภาณเลย ท่านก็ได้ให้โจทย์มาว่า ถ้าหากมีโอกาสได้ไปเป็นรองผู้บริหารสถานศึกษา ถ้าอยู่ในฝ่ายกลุ่ม บริหารงบประมาณ ถ้าหากว่า ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนโยบายในการเกี่ยวกับใช้งบประมาณไปในทางที่ผิด ในฐานะที่ท่านเป็นรองดูแลฝ่ายงบประมาณท่านจะเห็นพ้องต้อง เห็นพร้อมด้วยไหมกับท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับ อันนี้ก็ตอบไปนะครับ ก็ ตอบไปตามที่เราได้ซักซ้อมไปนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านตอบได้อยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ได้ระบุในเกณฑ์ชัดเจนเลยนะครับ ในการสอบคัดเลือกรองผู้บริหารสถานศึกษาในปี 67 นะครับ คำถาม ก็ได้ถามว่า ถ้าหาก นะครับ คุณได้รับเลือกเป็นรองนะครับ คุณจะมี หลักการในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในตนเองอย่างไร และนำไปใช้ในการบริหารสถานศึกษาอย่างไรนะครับ โอ้นะครับ ตรงนี้ก็ เชื่อว่าทุกท่าน จะซ้อมมาอยู่แล้วนะครับคำถามก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์ที่กระผมนะครับ ได้เจอในการสอบสัมภาษณ์ ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในการสอบเพื่อ สอบบุคคลเพื่อ แต่งตั้งคัดเลือกและแต่งตั้งนะครับ ให้ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครับผมก็ให้กำลังใจครับสำหรับท่านที่จะไปสอบเป็นไม่ว่าจะเป็นรองผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้บริหารสถานศึกษา หรือแม้แต่น้องๆนี้นะครับที่จะสอบครูผู้ช่วยนะครับ และทั้งกรณีพิเศษและรอบทั่วไปนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ จงประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ